สวัสดีครับ ผมวชิรวินวริธรานนท์นะครับ จากบริษัทเอมอนันต์เป็น Managing Director ครับ จากการที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม Outing นะครับ กับบริษัททีม Success นะครับ ของอาจารย์โทนี่มีความยินดีมากเลยนะครับ แล้วก็น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ ว่าสนุกและมีความสุขมากได้ความรู้นะครับ ได้เป็นทีมร่วมใจกันอย่างมากเลย ก็คราวหน้าเนี่ยน่าจะต้องได้ร่วมงานกันอีกแน่ๆเลย ขอบคุณมากครับ
ผมรันนะครับก็เป็นผู้จัดการการตลาดนะครับในบริษัท เอมอนันต์จำกัดสำหรับทริปนี้นะครับที่เราตั้งใจดีไซน์กิจกรรม outing นะครับให้กับทีมงานทุกๆคนเนี่ยจริงๆในทีมผู้บริหารเองเนี่ยเรานั่งประชุมแล้วก็พูดคุยกันว่าเอ๊ะเราจะจัดตัว outing เนี่ยด้วยทีมงานของเราเองดีไหมหรือเราจะเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกนะครับแล้วก็มีการดีเบตกันหลายครั้ง ซึ่งจุดนี้เองเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะใช้ทีมงาน outsource นะครับในการจัด outing เนี่ยเป็นครั้งแรกเลย ซึ่งต้องบอกว่ามันเกินคาดมากๆ กับการที่เราจัดเองเนี่ยมาตลอด สิบ ปีนะครับความเป็นมืออาชีพนั้นแตกต่างกันมากครับ โดยเฉพาะเนี่ยเราได้ความเชี่ยวชาญนะครับจากทีม Success นะครับที่เป็นบริษัทจัด Team Building ที่ดีมากๆนะครับ เราเองเนี่ยมีการวางโจทย์ไว้ว่าเราอยากได้เรื่องของกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์นะครับในทีมงานของเราและ ช่วย ยกระดับวิธีคิด หรือ mindset นะครับในการทำงาน ซึ่งส่วนตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่ากิจกรรมทั้งหมดที่ทางทีมของอาจารย์โทนี่นะครับได้ดีไซน์ไว้ โดยเฉพาะ เกมต่างๆ ในวันแรกเนี่ยมันเข้มข้นมากๆในบ่ายวันนั้นนะครับ เราเองได้ตกผลึกเรียกว่า learning by doing นะครับทำไปด้วยแล้วก็ได้ตกผลึกแล้วก็ได้ไอเดียต่างๆ อย่างไม่รู้ตัว ซึ่งผมว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างแยบยลมากๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับทางผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจในทีมงาน staff นะครับที่เข้ามาดูแลเราเนี่ยอย่างดีมากๆนะครับ ทุกคน entertain แล้วก็เป็นกันเองมาก ไม่น่าเชื่อว่าจะ เมามันได้ขนาดนี้นะครับ <laughs> ก็โดยรวมๆนะครับประทับใจมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆบริษัทไหนนะครับ หรือผู้บริหารท่านไหนเนี่ยมองหาการจัดกิจกรรมที่เป็น team building นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยขอแนะนำทีม Success เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิชยารัตน์วริธานนท์นะคะ ตำแหน่งเชฟที่เอ็มอนันต์ค่ะ วันนี้นะคะได้มา outing ค่ะที่เขาใหญ่นะคะ กับทีม Success นะคะ ประสบการณ์ที่ได้ก็คือมีความสนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็ทำให้ทีมนะคะรักกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็เหมือนทำให้พวกเราสามัคคีกันมากขึ้นค่ะ ชวนให้ทุกบริษัทนะคะ มาใช้ทีมงานกับทีม Success นะคะ รับรองค่ะว่าสนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ความสามารถกลับไปแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีนะคะ ชื่อนุกนิกนะคะ ก็ทำตำแหน่ง graphic design ค่ะ เป็นทีม marketing ก็ถ้าถามว่าชอบกิจกรรมไหนจริงๆค่อนข้างชอบทุกกิจกรรม แต่ถ้าชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ตอนที่เล่นเกมกระดาษอะค่ะ เรารู้สึกว่าเป็นเกมที่ทำให้เราแบบว่าได้ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันคิดให้กับบริษัทโดยที่มันเป็นแค่เรื่องสมมุติ มันทำให้ได้ความสนุกแล้วก็ได้แง่คิดหลาย ๆ อย่างให้กับองค์กรด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับทำงานอยู่ที่บริษัทเอมอนันต์นะครับ ในตำแหน่ง Digital Marketing ครับ ครั้งนี้ครับที่ได้มาร่วม Outing แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรม Building กับกับทีม Success นะครับ รู้สึกประทับใจในส่วนของกิจกรรมที่ละเล่นเป็นกระดาษนะครับ ที่มีให้ ทางทีมงานได้ได้ร่วมกันวางแผนนะครับ ตรงนี้ครับรู้สึกว่า ทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นนะครับได้ได้สื่อสารกันมากขึ้น และได้ได้เห็นว่าเราเราทำงานกันเป็นทีมจริง ๆ ครับผม ก็อยากจะเชิญชวนนะครับกับคนที่สนใจนะครับกับ ให้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับอาจารย์โทนี่นะครับ ซึ่งผมประทับใจมากๆ
สวัสดีครับจีนะครับจากอ่าฝ่าย marketing บริษัทเอมอนันต์นะครับก็ถ้าให้พูดถึงกิจกรรมส่วนตัวชอบกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์วันแรกแบบให้ทุกคนได้แบบได้คุยกันจริงๆได้ปรับความเข้าใจกันมันถ้าพูดในจริงๆคือเราทำงานเราไม่มีโอกาสที่จะได้มาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้เนาะ พอเราได้คุยกันอะไรกันมันก็ทำให้บริษัทอะมันเกิดการสื่อสารที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็เกิดความสบายใจต่อกันทำให้บริษัทมันดูอบอุ่นขึ้นด้วยถ้าพูดตรงๆ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ นี่เลยอาจารย์โทนี่สามารถติดต่อได้เลยครับ